ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 16-30 กันยายน 2566 ในเรื่องงานค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ แนะนำไว้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เรื่องงานของคุณนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าถูกกดดันเครียดคิดมากนะคะ ให้คุณอดทนแล้วค่อยๆแก้ปัญหานะคะ ในช่วงนี้นะคะ โอกาสเรื่องงานนะคะกำลังจะสดใสเข้ามา มีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนที่โอกาสดีๆจะเข้ามานะคะ อาจจะเจอเรื่องการขัดแย้ง เพราะว่าคุณค่อนข้างจะมั่นใจนะคะ อาจจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือหุ้นส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้เหตุผลในการคุยกันนะคะ คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง บางครั้งก็อาจจะเผลอพูดอะไรที่ไม่ดีนะคะ ถ้าผ่านพ้นตรงนี้ไปได้นะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของงานเข้ามานะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรควรเปิดใจคุยกันนะคะ แนะนำนะคะ ช่วงนี้ก่อนนอนควรสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ